สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล ปรบมือดังๆจ้าปรบมือต้อนรับความเฮงความปังค่ำคืนนี้สองทุ่มครึ่งกับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้วันจันทร์แห่งชาติ <laughs> วันจันทร์แห่งชาติอีกแล้วมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหลายๆคนกำลังมองหาแนวทางตัวเลขสวยๆเพื่อเอาไว้ไปเสี่ยงดวงกันในค่ำคืนนี้หลายๆคนก็ คอมเมนต์เข้ามา พี่เป้ขอแนวทางของแม่กวัก วี ไอ พี หน่อยอะไรประมาณนี้เนาะ ก็แม่กวักก็ แกก็ปล่อยออกมาแต่เช้าเลยแหละพี่เป้เพิ่ง เพิ่งมาถึงบ้านไปธุระมาเพิ่งกลับมาถึงบ้านก็เลยแบบ รีบอยู่นะคะรีบมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ ต้องการแนวทางเนี่ยลาวพัฒนาค่ำคืนนี้เน้นย้ำนะคะว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านที่สำคัญที่สุดคือไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไรเป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์ความน่าจะเป็นเท่านั้นดวงไผดวงมันหมานไผหมานมันเด้อพี่น้องจ๋า เอาแค่พอหอมปากหอมคอเนาะแต่พี่น้อง เอาแค่แบบพอแบบ พอบ่ให้มันลงแดง <laughs> กับการได้ซื้อเลขซื้อบาทหนึ่งก็ยังดีเด้เนาะ เออถือบ่ถือก็ยังเออขอให้ได้ซื้อแล้ววะอ่ะซึ่งแม่กวักนะคะให้มาวันนี้ ไอ้งวดที่ผ่านมาน่ะของแม่กวักแล้วก็เข้าแต่แกให้มาเย็นแล้วล่ะเพราะว่าแกแกลืมวันนี้แกให้มามาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะก็เลย เอามาฝากนะคะซึ่งก็มีชุดวินเนาะชุดจับวินนะคะจับวินก็คือ ศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่แปดเก้าชุดจับวินสองตัวสามตัวอะไรเงี้ยชุดสายรูดสายเจาะวันนี้แม่กวักให้มาก็ตามนี้ค่ะเด่นสามและสี่เด่นสามและสี่นะคะชุดเจาะก็คือสามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามแปดสามเก้า สามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามแปดและสามเก้า แล้วก็เด่นสี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปด สี่เก้านะคะเด่นสามและสี่เด่นสามและสี่ สายวิ่งสายรูดนะคือสามและสี่ ชุดเจาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามแปด สามเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่แปด สี่เก้าค่ำคืนนี้สองทุ่มครึ่งไม่ว่าคุณจะซื้อเลขไหนก็ตามนะคะขอให้คุณเฮงขอให้คุณปัง ขอให้คุณแบบมีเฮไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ พี่เป้ก็จะซื้ออย่างคือกัน หลาย ตามผู้นั่นกระเด็ดตามผู้นี่ก็คักแต่ที่แน่ๆมันมีตรงของพี่เป้อยู่นะของพี่เป้วิ่งสี่ลูดสี่คือสิอันนี้แหละบาทหนึ่งสองบาทพอไม่มีแห้งพอมันสวงในหัวใจ เดี๋ยวเจอกันอีกหลากหลายกูรูหลากหลายอาจารย์นะคะ ทุกคนค่ะซึ่งตอนนี้นะข้อมูลมันมาเยอะแล้วขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย